สวัสดีค่ะ คลิปนี้สายมูห้ามพลาด Nopparat Channel จะพามากราบท่านท้าวเวสสุวรรณค่ะ ที่วัดพังม่วง อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เราก็จะมาบูชาด้วยดอกไม้สีแดงเก้าดอกนะคะ เทียนสีแดงสองเล่ม แล้วก็ธูปเก้าดอกค่ะ จุดไหว้ขอพรกันนะคะ ตามตำนานความเชื่อของท้าวเวสสุวรรณ เทพเจ้าแห่งความมั่งคั่ง เชื่อกันว่าในอดีตชาติ ท้าวเวสสุวรรณเคยเป็นพราหมณ์ เปิดโรงงานค้าขายหีบอ้อยจนร่ำรวย ด้วยความใจบุญจึงได้นำเงินทองไปบริจาคให้ผู้ยากไร้ และด้วยกุศลผลบุญที่ท่านท้าวเวสสุวรรณบำเพ็ญมานานนับหลายพันปี พระพรหมและพระอิศวรจึงให้พรแก่ท้าวเวสสุวรรณ ให้เป็นอมตะ และเป็นเจ้าของทรัพย์สมบัติทั่วปฐพี เป็นเทพแห่งความร่ำรวย ดังนั้นผู้คนจึงนิยมจำหลักรูปท้าวเวสสุวรรณไว้เคารพบูชาเพื่อความมั่งคั่ง อีกหนึ่งประการตรงตามความหมายของชื่อท้าวเวสสุวรรณก็คือ เวส แปลว่าพ่อค้า จึงหมายถึงพ่อค้าอันมีทรัพย์ ซึ่งหมายถึงทองคำ ที่วัดยังมีวัตถุมงคลให้เลือกบูชานะคะ ท่านใดผ่านมาสุพรรณบุรี แวะมากราบไหว้ขอพรได้นะคะ องค์ท่านศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ